เนี่ยอย่างของวีรัตที่แอดซื้อมาเนี่ย ทำยังไงให้มันเต็มเลเวล5หรือเลเวล50ให้มันเต็มเลเวล50ก็คือ6ดาวเนี่ยนะครับ วิธีการก็คือ ต้องเข้าไปที่ ร้านค้า เข้าไปร้านค้าแล้วก็เข้าไปที่อุปกรณ์ นี่แหละครับนี่คือภาวะจำเป็นพิเศษที่ แอดซื้ออันนี้ ลงไปนะครับเนี่ยซื้ออันนี้ไป300นะครับ300เพชรส้มนะครับ เพื่อเอาไป อัปเกรด นะครับเพื่อเอาไปอัปเกรดเจ้าอุปกรณ์ เฉพาะนะอุปกรณ์เฉพาะนี่ฮะ ซึ่งมันเราไม่สามารถที่จะเอาไอ้จอยแพดเนี่ยเอามาซื้อ เพื่อมาอัปเกรดตัวเองได้เพราะนั้นกรณีอย่างนี้แอดใช้วิธี จำเป็นกรณีพิเศษก็ไปซื้อนั่นแหละครับ ไปซื้อในร้านค้านี่นะฮะ แล้วก็ซื้อไปอัปเกรดเนี่ยครับนี่ซื้อตัวนี้ไปนะไปอัปเกรด แต่ถ้าปกติแล้วเนี่ยถ้าปกติแล้วเราไม่มีอะไรที่จะต้องมาอัปเกรด เราก็สามารถที่จะซื้ออุปกรณ์ปกติพวกนี้ไปได้นี่ครับแอดจะซื้ออุปกรณ์ปกติแค่ อาวุธเกราะหมวกเท่านั้นเองทีนี้เราไปดูว่าไอ้ตัวนี้มันจะอัพ อุปกรณ์เฉพาะได้ไหมของเรดินเนี่ยมันมีอยู่ ของเรดินแอดไปใส่ให้ใครไว้ ของเรดินก็จะมีอุปกรณ์พิเศษเฉพาะอยู่นะ เอ๊ะอันมันอยู่ที่ไหนอ่ะ แอดไปใส่ไว้ที่ไหนแล้วจำไม่ได้แล้วนะครับไม่รู้ไปใส่ให้ตัวละครอะไรไว้ นะฮะของเรดินเนี่ย เดี๋ยวไว้คราวหน้าแล้วกันจะมาลองทำให้ดูว่าการใช้ไอ้ซื้อตัวนั้นมาอัปเกรดน่ะจะทำยังไงทีนี้เรามาดูว่าที่วีรัตเนี่ยนะครับอุปกรณ์ชิ้นอื่นๆเนี่ยก็50เหมือนกันแอดใช้อะไรอัปเกรด อันนี้ แอดก็ใช้ ให้ตัวมันเองอัปเกรดตัวมันเอง นะอัปเกรดตัวมันเองนะครับอย่างเช่นกรณีดาบน้ำแข็งเนี่ย แอดก็ไปซื้อมาแล้วก็สุ่มมาได้ถ้าได้ดาบน้ำแข็งมาอีกชิ้นหนึ่งก็มาอัปเกรด อย่างนี้ฮะซื้อไปซื้อไปซื้อไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้ดาบน้ำแข็งมาอีก4ชิ้นก็มาอัปเกรดเจ้าดาบน้ำแข็งของวีรัตนะให้เป็น6ดาว นี่ฮะทุกอย่างเลยนะครับหมวกด้วยแล้วก็ ส่วนหมวกด้วยนี่นะครับหมวกด้วยส่วนเครื่องประดับเนี่ยแอดก็จะใช้แบบเดียวกับไอ เสื้อเกราะเฉพาะเนี่ยฮะแบบเดียวกับไอเสื้อเกราะเฉพาะของวีรัตเลย แอดก็จะใช้ตัวนี้ ที่ร้านค้า แอดก็จะใช้ตัวนี้ นะครับแอดก็จะใช้ตัวนี้ ใช้อัปเกรดเครื่องประดับ กับ อุปกรณ์พิเศษเฉพาะตัวละครแค่2รายการนะครับแค่2รายการ เท่านั้นนะครับ ที่แอดจะใช้ส่วนอื่นก็จะใช้เนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยอันนี้ไม่เอา อันนี้นะอ่ะทีนี้รอบนี้เรามี300เราลองซื้อเลยเราจะซื้ออะไรดี วันสัปดาห์นี้เรายังไม่ได้ซื้ออะไรเลย เราซื้ออะไรดีซื้อหมวกกันแล้วกัน นะซื้อหมวกซื้ออาวุธอาวุธก็ได้อ่ะ หรือเสื้อเกราะ อาวุธก็ได้เอาซื้ออาวุธปั๊บเนี่ยฮะ นะครับได้อะไรเอ่ยได้อันนี้นะครับอันนี้คือจูบร้ายของปีศาจแล้วเราก็จะเอาจูบร้ายของปีศาจเนี่ยไปอัปเดตตัวมันเอง ก็ไปดูว่าตัวละครไหนมีจูบร้ายของปีศาจก็จะเอาไปอัปเดตมันอัปเกรดมันนะครับอ่ะมาดูวีรัสต่อ อันนี้วีรัสเนี่ย ดาบน้ำแข็งเต็มเลเวล6ดาวแล้วเนี่ย ได้อะไรบ้าง skill ของดาบน้ำแข็งก็คือ นี่แหละตรงนี้อ้าวไปไหนเลย skill ของดาบน้ำแข็ง ก็คืออยู่ตรงนี้นี่ครับอยู่ตรงนี้นี่ฮะ ส่วนอันนี้ที่เราไปเสกมา เสกหรือกตีบวกมาก็จะได้ ค่า HP หรือค่าพลังเนี่ยเพิ่มอีก 5% แล้วก็ค่า Magic Defense 4% แล้วก็ค่า Intelligence 7% นี่นะครับนี่ฮะ แล้วก็ในกรณีนี้ของวีรัสเนี่ยแอดทำให้มันเป็น แบ่งเป็นสองขั้ว ก็คือ ดาวตกนะครับดาวตกในคู่หนึ่งกับ อาทิตย์แผดเผาอีกคู่หนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้พิเศษของเนี่ย ดาวตกใช่ไหมครับได้ดาวตกมาอีก2รายการ ก็คือตรงนี้ครับนี่ฮะ ได้คล้ายๆอะไรล่ะ ได้ skill พิเศษได้ skill พิเศษก็คือ critical บวกมาอีก 7% นะครับของดาวตกนะครับ แล้วก็ไปได้ crit อีก 7% นะฮะได้ crit 7% ของอาทิตย์แผดเผาเพราะฉะนั้นวีรัสเนี่ยจะมี crit รวม2รายการเนี่ย 14% ตอนนี้แอดเน้นให้มันได้ crit เยอะๆนะฮะ ก็จะมี crit ตรงนี้เพิ่มมา 14% นะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้ก็คือยับยั้งอะไรเอ่ยมีโอกาส 50% ในการลดการเคลื่อนที่ของศัตรูลง2ช่อง นะหลังการต่อสู้ต่อเนื่อง1 turn นะฮะก็คือไปล็อกการเดินของไอตัวข้าศึกเรานะครับ ล็อกการเดินของข้าศึกเราเนี่ยล็อก2ช่องแต่ว่าไม่ใช่ล็อกได้ 100% นะครับ ล็อกได้ 50-50 นะ 50-50 บางครั้งสุ่มแล้วมันล็อกไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับ อ่ะทีนี้ไป หมวกเส้นใยคาร์บอน อันนี้ก็คือของไหลเขาบอกว่าเป็นของไหล ของไหลหมายความว่าไง เมื่อ HP หน่วยมากกว่า 50% เนี่ย Defense กับ Magic Defense เพิ่มขึ้นอีก 8% เมื่อ HP ต่ำกว่า 50% เนี่ย ค่า Attack กับ Skill จะเพิ่มขึ้นอีก 8% อ้าวได้ทั้งขึ้นทั้งล่องนะครับ นะฮะ อันนี้ก็คือ skin พิเศษของหมวก เส้นใยคาร์บอน ถ้าค่าพลังรวมมากกว่า 50% ก็ได้ Defense กับ Magic Defense แต่ถ้าค่าพลังถูกโจมตีไปพลังเราลดต่ำกว่า 50% เราก็จะมี Attack กับ Skill เพิ่มขึ้น 8% แจ๋ว ฮะ แล้วก็ที่เราไปเสกมาเราก็จะได้ตรงนี้มาด้วยนี่ได้ตรงนี้มา ในขณะเดียวกัน ไอ้หมวกเส้นใยคาร์บอนเนี่ยก็จะให้ค่า HP ตัวละคร HP วีรัสเพิ่มมาอีก 583 กับ Magic Defense 48 เนี่ยฮะ อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นผลได้เฉพาะนะฮะ เป็นผลได้เฉพาะของเส้นใยหมวกเส้นใยคาร์บอนนี่คือของหมวกอย่างเดียวนะ เกราะจู่โจมพิเศษของวีรัสนี่ได้มาอีก ได้ค่าพลังมาอีก 437 Defense 65 เนี่ยอย่างเงี้ยครับ ดาบก็จะได้ Attack บวกมาอีก 107 skill บวกอีก 43 นะฮะ สุดท้ายก็คือเครื่องประดับ เครื่องประดับของวีรัสเนี่ย นะฮะ ก็จะเป็นนี่ฮะ ค่าพลังบวกมาอีก 509 Intelligence บวกอีก 75 แล้วก็ที่เราไปเสกมานี่ครับ เห็นไหมครับ ได้ Intelligence 4 แล้วก็ Magic Defense 7 Critical มาอีก 10 เพราะฉะนั้นวีรัสจะมี Critical ตัวนี้ 24% แหละ นะแล้วก็ skill พิเศษก็คือ การ์ดดวงดาวเนี่ย Intelligence บวกอีก 8% เมื่อต่อสู้กับนักฆ่ากับนักธนู ค่า Defense จะเพิ่มขึ้นอีก 30% หมายความว่าถ้าเราไปเจอคู่ต่อสู้ที่เป็นนักฆ่าหรือพวกนินจาแล้วก็นักธนูเนี่ย Defense เราจะเพิ่มขึ้น 30% เฉยเลย โอ้เจ๋งมาก แต่ทุกครั้งที่เข้าสู่การต่อสู้นะ Intelligence จะเพิ่มขึ้นอีก 8% นี่นะฮะ นี่คือ skin พิเศษของ ต่างหูดวงดาว แล้วก็ไอ้ตัวอุปกรณ์ทั้ง 4 รายการเนี่ยเราสามารถที่จะสับไปสับมาได้ ถ้าตัวนี้มันไม่เหมาะที่จะอยู่กับวีรัสเราก็อาจจะเอาไปให้ตัวละครตัวอื่นได้ นะครับ ยกเว้นอันนี้ อันนี้เนี่ยมันเป็นของเฉพาะวีรัสเท่านั้น เหมาะกับวีรัสที่มากที่สุด ก็ไม่ต้องไปให้คนอื่นแต่ให้ได้ไหมให้ได้ครับ ให้คนอื่นก็ได้ นะฮะ อย่างกับหมวกเนี่ยครับ เราก็ไปให้ตัวละครตัวอื่นได้ เครื่องประดับไปให้ตัวละครตัวอื่นได้ ถ้า skill ของเขาเนี่ยมันไปเหมาะสมกับตัวละครนั้นๆนะฮะ ก็โอเคประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ ขอให้สนุกสนานกับการวางแผนลับสมองประลองปัญญาใน langrisser นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ